เท่าแล้วเห็นหน้าหมอง เห็นเห็นหน้าเมื่อวานนี่น่ะพอดี
มื้อนี้มากับผู้เชี่ยวชาญครับ
เฮ็ดเท่าเบิดเขามีมาบุญน่ะเป็นไงนะบ่เบิ่งแน่
เนี่ยโอ้ยเนี่ยนะ
เท่าเบิด เขามีมาบัวาเบิด
มานำไอทีระพงครับวันนี้
เป็นไงนะเท่าเบิดนะ
เพิ่นมาแนะนำป้าเห็ด เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน ปีหน้าป้าเห็ดแตะอยู่แล้วนะนะนะ
เท่าเบิดเขามีมาเขาที่ยักษ์มองเฮ็ดเนาะ เมื่อวานนี้ เฮ็ดหน้าหมองเบิดนี่
แค่ย่างขึ้นมาเนี่ยถ้าเก็บนะพ่อแกงนะครับ แต่ซุ่มเฮามีเก็บเพราะว่ามันเท่าแล้วกะ
มันเท่า เท่าเบิดแล้ว
เฮาจะไปทางหน้าอยู่นะก็เลยมีเก็บ ถ้าเก็บนะพ่อแกงแกงขึ้นมาฮอตนี่นะ
แล้วค่ะ เขามีมาเมื่อวานนี้ แล้วเขามาเมื่อวานนี้พอดี นะเป็นไงนะเห็นว่านะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เออโอ้เป็นหมู่เป็นหมู่เพิ่ง
นะแม่นเมื่อเห็นหน้าหมองเบิดเลย
เห็ดนาเล
เห็นหน้าแลหน้าหมองนะมันมามันออกเมื่อวานนี้
เห็ดดินเห็ดน้ำมะเริ่มเท่าแล้วนะ โอ้ยพ่อแกง
เอามีนะมันมีเพิ่มมาเมื่อวานนี้ มันแค่อ้อนะมันอ้อโลดเฮ็ดนี่ ธรรมดา ไปปุ้นหมอโคกโตนะเป็นหมู่อยู่ได้นี่ ใช้ได้อยู่ได้นี่เก็บเอาไหม
เออใช่ได้โอ้ยมันก็
ยังหาวๆอยู่เก็บใส่ถุงไว้โลด
สอบหยางอ้อมนี่ก็หมุนหมดแล้วเฮ้ยเก็บเลย
ซื้อไว้ซื้อไว้ เบิ่งไม่ได้เดี๋ยวนั้นละมันเก่งนะมันครับ
ห้าห้าลงมา
อยู่เด้
ห้าลงมาได้ผ่านก็เลยเก็บอยู่แล้ว
ลงคนละทาง
แม่นบ่
ทางไปทาง
เฮ้ยทางโคตรน้ำทางเดือดมันก็หมุนหมดเลยเนาะ
ซื้อฟอกไว้ซื้อถุงไว้อะไรไปเอา
เนาะ
นี่กินน้ำนี่
นี่อย่าดอก หมุนก็ยาวดอก <laughs> ไปต่อ
มันงามอยู่แล้วหมองหัน
มากับนายพรานเห็ด เพิ่นมาสู่มือ มื้อนี้เพิ่นมาอัน ชี้ทางชี้ทางว่าปีหน้านี่ได้การเลย
ไกเป็นไก ไก
เป็นไกด์นำทาง
น่าอย่างนี้มันอ่อนอยู่มันเทาเบิดเบิ่งมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวนี้ละป่าเห็ดดินเห็ดนาแม่ธรรมดา